สำหรับเหตุอาชญากรรมที่มิวจะมาเล่าให้ฟังในตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอตกเป็นเหยื่อถูกลักพาตัวค่ะ เธอต้องทนอยู่ในความมืด ความหนาว ความหิว ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ โดยคนร้ายหลอกว่าเขาคือเพื่อนเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในชีวิตของเธอ เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ เป็นเวลา สามพันเก้าสิบหก วัน หรือกว่า แปด ปีค่ะ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ นาตาชา แคมพุช เด็กหญิงวัย สิบ ขวบ ถูกลักพาตัวที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ขณะที่เธอกำลังเดินไปโรงเรียนในตอนเช้าค่ะ นาตาชาเดินไปได้ครึ่งทางค่ะ ไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้ารถตู้สีขาว ตอนนั้นนาตาชาเองก็ลังเลนะคะ ว่าจะข้ามถนนเลี่ยงผู้ชายคนนี้ดีไหม เพราะผู้ชายคนนี้ยืนทำท่าเหมือนรอใครบางคนอยู่ แต่สุดท้ายนาตาชาตัดสินใจเดินผ่านผู้ชายคนนี้ และเมื่อเธอเข้าใกล้ผู้ชายคนนี้ เธอถูกคว้าตัวและโยนเข้าไปในรถตู้ค่ะ นาตาชาพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือค่ะ แต่ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมาจากรถตู้เลย ตอนนั้นในใจเธอคิดว่าเธอต้องตายแน่ๆ เพราะคนร้ายขู่เธอเอาไว้ ว่าถ้าเธอส่งเสียงร้องจะทำร้ายเธอ เธอก็เลยต้องยอมเงียบเสียงลง คนร้ายขับรถเข้าไปในโรงรถค่ะ นำผ้าห่มสีฟ้ามาพันตัวเธอเอาไว้ แล้วก็อุ้มเธอลงจากรถเธอรู้สึกได้ว่าคนร้ายพาเธอลงบันไดไปในห้องแคบๆ แล้วก็วางเธอลงกับพื้น เมื่อคนร้ายออกไปจากห้องนะคะ น้องนาตาชาก็ได้นำผ้าห่มออก แล้วก็สังเกตไปรอบๆห้อง ก็เลยรู้ตัวว่าเธอถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆ ขนาดเพียง ห้าคูณห้า เมตร ประตูห้องขังอะค่ะ เป็นประตูที่หนามาก เป็นคอนกรีต เสริมเหล็ก น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เธอก็เลยไม่สามารถหนีไปไหนได้ค่ะคนร้ายให้อาหารเธอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจนเธอไม่มีเรี่ยวแรงที่จะหลบหนี บางทีก็ปล่อยให้เธออดอาหาร จนเธอรู้สึกทรมาน หิวรู้สึกอดอยาก และสุดท้าย คนร้ายบั่นทอนกำลังใจของเหยื่อด้วยการหลอกว่าครอบครัวของเธอไม่ตามหาเธอแล้ว นอกจากนี้นาตาชายังให้ข้อมูลว่าคนร้ายรู้ตัวว่าตัวเองทำผิดร้ายแรงนะคะ แต่เนื่องจากไม่มีความมั่นคงทางจิตใจ ก็เลยใช้วิธีการลักพาตัวเพื่อเยียวยาจิตใจตนเอง ซึ่งปมเหตุของคนร้ายก็คือในวัยเด็กเนี่ยค่ะ พ่อของคนร้ายเสียชีวิต และคนร้ายถูกดูแลโดยแม่ที่มีความเข้มงวดมาก คนร้ายก็เลยมีปมมีความกดดันของชีวิตในวัยเด็ก ซึ่งนาตาชาเองก็เลยบอกว่าบางครั้งก็รู้สึกสงสารคนร้ายนะคะ รู้สึกเห็นใจคนร้ายด้วย แต่ในทางกลับกันก็รู้สึกโกรธแค้นที่คนร้ายมาทำกับเธอแบบนี้ พยายามทำให้เธอกลัว เพื่อเธอจะได้ไม่หลบหนี ด้อยค่าเธอ เพื่อให้ตัวคนร้ายเองรู้สึกว่ามีคุณค่า นอกจากนี้คนร้ายยังขืนใจเธอด้วยค่ะ จากคดีที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเหยื่อถูกลักพาตัวโดยไม่ยินยอม ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ แต่กลายเป็นว่าเหยื่อรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนร้าย รู้สึกว่าคนร้ายคือเพื่อน รู้สึกสงสารคนร้ายด้วยซ้ำ เนื่องจากว่าเหยื่อใกล้ชิดกับคนร้ายเป็นระยะเวลานานค่ะ ก็จะเกิดความผูกพัน ถึงแม้ว่าจะเป็นความทรงจำที่ไม่ดี แต่มันเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นในช่วงวัยที่เป็นวัยเด็กก้าวเข้าสู่วัยรุ่น นักจิตวิทยาก็เลยมองว่าอาการของนาตาชาที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เรียกว่า สต็อกโฮล์มซินโดรม ค่ะ จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่วิเคราะห์ได้ยากเหมือนกันนะคะ ว่าเหยื่อมีอาการ สต็อกโฮล์มซินโดรม จริงหรือไม่ แต่มันจะมีสัญญาณหลักๆอยู่หลายประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง มันต้องมีเหตุการณ์จองจำเกิดขึ้น และเหยื่อมีความผูกพันกับคนร้าย สอง เหยื่อและคนร้ายมีเป้าหมายที่คล้ายกัน สาม เหยื่อรู้สึกโดดเดี่ยวและต้องการพึ่งพาคนร้าย สี่ เหยื่อพยายามที่จะหลบหนีน้อยมาก หรือบางครั้งไม่หลบหนีเลย ห้า เหยื่อพยายามที่จะหาเหตุผลเข้าข้างตนเองและสนับสนุนพฤติกรรมของคนร้าย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ นักจิตวิทยามองว่าเป็นกลไกในการเอาตัวรอดของเหยื่อ เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเหยื่อที่เป็นผู้หญิง ที่ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื่องจากว่าระบบประสาทส่วนเห็นอกเห็นใจเนี่ยค่ะ จะถูกกระตุ้นจนทำให้เกิดอาการ สต็อกโฮล์มซินโดรม เพื่อลดแรงปะทะและเพื่อความอยู่รอดค่ะ ซึ่งในกรณีของนาตาชาเธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเธอรู้สึกเกลียดคนร้ายที่ทำให้เธอต้องทุกข์ทรมาน แต่ในทางกลับกัน การที่ทำให้เธอมีชีวิตรอดอยู่ได้ก็เพราะว่าเธอให้อภัยคนร้าย ถ้าเธอไม่ให้อภัยและมีแต่ความเกลียดชัง เธอจะรู้สึกแย่ และความรู้สึกแย่นั้นก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเธอซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นักจิตวิทยาก็เลยมองว่าการที่นาตาชาต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการสต็อกโฮล์มซินโดรมก็เพื่อแลกกับความอยู่รอดของเธอค่ะ